ครับก็อยู่กับร้านเพิ่มสินค้าเซอร์วิสครับวันนี้ก็มีลูกค้านำรถมาสด้าสองนะครับ มา เช็คอาการ ไฟเครื่องโชว์ มี อาการกระตุกนะครับ ก็ พอพี่ช่างได้เช็คนะครับก็ เจอสาเหตุนะครับ หนูกัดสายไฟลูกค้ามานะครับ นี่ก็ คือขั้นตอนกำลังทำการต่อนะครับนี่นะครับ รอยเดิมนะครับ หนูกัดมาแบบ เละเลยนะครับ นี่ อันนี้คอยสูบสี่แต่ว่า สูบสามก็โดนกัดมานี้ก็บัดกีต่อไปให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวครับก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าหนูสายกัดสายไฟมานะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บงานพันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ก็สตาร์ทติดเป็นเป็นปกตินะครับรถไม่มีอาการสั่นหรือว่ากระตุกที่ลูกค้าแจ้งนะครับก็ขอบคุณครับ